สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องส พาโชคครับ มื้อนี้ส พาโชคกับสิพาพี่พาน้องมาพบกับอาจารย์ปานี่ครับซึ่งงวดที่ผ่านมาครับตัวเลขของอาจารย์ปานี่เพิ่นก็ว่างให้มา สี่เจ็ดสองครับ ก็ถือว่าเข้านะครับเข้าเต็มๆคือกันนะครับเจ็ดสองครับ แต่สองตัวเพิ่นบอกว่า ยิ่งล่างมาสั่นเจ็ดสองแต่ว่ามันก็ออกบนเนาะครับแต่ว่ามันก็มีบนอยู่แล้วนะครับเอาจังไดพี่น้องก็มาฟังเบิ่งว่างวดนี้อาจารย์ปานี่เพิ่นสิ วางแนวทางตัวใดครับตามส พาโชคมากครับพี่น้องครับ
เป็นคน
หนึ่งพคเนาะพย
ค่ะพย
หกสี่ เลขเด่น เลขเด่นเลขวิ่งเนาะ อยู่ในตัวเดียวกันวะ เด่นกับวิ่งก็ได้ เก้า ศูนย์
หนึ่ง
ห้า
<laughs> อย่าไปหัวล้าน
หนึ่ง
เห็น
เพิ่น
บ่ใส่ดอกหนึ่ง
ว่าเก้าออกก้อนหมู่เลย
เดี๋ยวมันจะมาดอกหนึ่ง
เพราะว่า
จับคู่
ค่ะ
จับคู่เลยเนาะ
จับคู่
จับคู่เลยค่ะ
จับคู่ สองตัว ตัวนี้ก้อนงู เขียนให้ความนะตัวนี้โอ้บ่แม่นโอ้ย เอาลอกเออเอาไม่เนาะตัวนี้ สี่แล้วศูนย์สี่แล้วตัวนี้ก็
ศูนย์สี่
ครับศูนย์สี่ครับ
ค่อยเขียนเอาไหม
ค่ะ
ค่ะ
สี่
ศูนย์สี่ศูนย์ห้า
ศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์หก ศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์หก
ห้าหกสี่
ห้าหก
สามตัวห้าหกสี่
นี่หาสอง สี่ตัวพ่อหวน
โอ้สี่หางโอ้วันนี้แคนขนาด
เน้นๆบอกบอกเขาเจ้าสองตัวนี่ละ
ศูนย์สี่กับศูนย์ห้า
ศูนย์สี่
ศูนย์สี่
บ่ครับ
ศูนย์ห้า
กับศูนย์ห้า
แสดงว่าอาจารย์
ที่บอกต้องงวดไปตั้งเมื่อวันที่สิบเจ็ด
จ้ะ
บอกบ้านอันนั้นละ
โอ้เลขติดเลขวิ่งมีศูนย์
อืม
มีศูนย์มีห้ามี
โอ้มีเก้ามีศูนย์มีห้าเนาะเลขวิ่ง
เก้ามีศูนย์มีห้า
มีเก้ามีศูนย์มีห้าคันเข้าไปอีกมันก็ติดเก้าเนี่ยละสี่สี่เก้า คันย้ำมาอีกคันมันได้หลายตัวดินี่มันติด
อืม
หลายตัว
มันสีออกไป
นั่นละนี่
โอ้ถ้าถ้า
ติดหกตัวนี้น้ำนี่ หกหนึ่งนี่ มันเป็นยักตัวเป็นหกตัว
เป็นหกคู่
เป็นหกคู่
กลับแล้วก็เป็นสิบสองคู่เท่านั้นบ่หลายจ้า
อืมอืมกลับกลับเด้อแต่ว่า
หรือบ่ได้กลับบ่ค่ะ
ว่าสิบ่ให้กลับลานทั้งลูกสาวว่ากลับรถว่าสั่นบอกเพิ่นกลับรถว่าสั่น
อ๋อ
กันไว้นะพ่อ
อันห้าหกสี่นี่คือสามตัวบนป่ะครับ
นะ สามตัวบน ถ้ามันมาสามตัวบนแล้วก็สิซับอยู่ในนี่ล่ะ
ค่ะ
ถ้าเขาจะกลับมาอีกมันก็สิเป็น
อืม
หกห้าสี่
อ๋อหก
ถ้าตัดเลน
อ๋อหาตัด
หกประตู
อ่าห้าสี่
ค่ะ
โอ้บนเป็นบนล่างเป็นล่างบ่ครับ
อ่า
อืม
อันนี้ร่วมบนร่วมล่างไปเลย
อันนั้นแล้วกลับไปให้นั่น
อืมตัวนี้
อืม
หกห้าสี่
แต่ว่าจับคู่สองตัวบน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเนี่ยอันนี้เน้นเนี่ย
แต่ว่า โอ้เน้น
เน้นศูนย์สี่ศูนย์ห้า
เน้นสองตัว
จ้ะ
โอ้เน้นสองคู่
เท่านั้น งวดนี้เอาเท่านี้พ่อ
เอามนทการเขียน
เอาลอกเอาไหม
อืม
ลอกค่อยว่ากัน
ธรรมดาอยากให้แค่
ตัวกันไว้
อ่า
สองคู่มันว่าอาจารย์
ตัวตัวเด่น
อ่ามัน
มีศูนย์สี่กับศูนย์ห้าบนล่างมันบ่พอ
เด่นอันนี้อีหยังเนี่ยค่ะพ่อ
นี่เด้เด่นบนเนี่ย
อ๋ออันนี้บนบัดเนี่ย
เออเด่นบนเด่นบนล่างล้วนเนี่ยมันบ่ได้เขียนไอ้เก้าศูนย์ห้าเนี่ย
เด่น
เด่นบนล่าง
บนล่าง
เด่น
เก้าศูนย์ห้า
บนล่าง
เรียกประกันศูนย์
โอ้เลขประกันศูนย์
วิ่งเนาะอันเดียวกัน
โอ้ศูนย์มาแห้ง
อ่าอันเดียวกันละ
ศูนย์
เรียก
ศูนย์
มาแห้ง
ประกันศูนย์ว่าเนี่ย
มาแห้งแมันบ่พอ
รับประกันศูนย์เอาล้านเปอร์เซ็นต์
โอ้ศูนย์นี่
ศูนย์ล้าน
โอ้ล้าน
รับ
เปอร์เซ็นต์
มา
ประกันล้านเปอร์เซ็นต์
เปอร์เซ็นต์
แน่นอนเพราะว่า
อย่าว่าศูนย์เก้าเด้อพี่น้องบ้าน
ศูนย์ล้านเปอร์เซ็นต์เด้ออาจารย์
แต่ว่ายิ้มได้เยอะดอกศูนย์เก้าเก้าศูนย์นะแต่ว่าหางบ่ลงใส่
ที่
อืม
เอาพี่น้องอย่าลืม
เพราะว่าขันลงใส่มันจะเป็นหลายตัวไปอีก
ครับ
ครับ
โอ้
ให้เข้าเจ้าหา
ศูนย์หกอาจจะเปลี่ยนเป็นศูนย์เก้าก็ได้เนาะ
นั่นละ ได้อยู่
ครับ
ค่ะ
พอวิเคราะห์ไว้แล้วมันจะ คันเลขสามตัวมันก็สิหนึ่งศูนย์เก้าไว้จังซี่นะ
โอ้
เออเอาอีก
ค่ะ
ประชันการ
อืม เห็นว่า
ลบบอก
ค่ะ
ตรงใจแต่นอนสิ
เอาใส่เพิ่มใส่ให้อีกแค่สองตัว
จะได้จ้ะ
แปดศูนย์เจ็ดศูนย์นั่นแหละเอาเท่านั้น
แปด
แปดศูนย์เจ็ดศูนย์
ล่ะ
แปดศูนย์เจ็ดศูนย์
ศูนย์เจ็ดศูนย์เนาะ
เออ
เอา
เลขติดศูนย์นี่มาแน่นอนนะ
อ๋อเลขติดศูนย์มาแน่นอน
สามตัวนี้ให้ให้คู่เดียวให้ให้เม็ดเดียว
ให้เท่านั้นละให้เท่านั้นละ อืมเม็ดเดียว
อันนี้ก็สองตัว
เออมันเป็นยักษ์ตัวบ้าน
ไม่ได้
สามตัวนี่มีคู่เดียว มี
มี
สี่
ชุด
หกเจ็ด
ห้าหก
เดียว
แปดแปดค่ะ
เจ็ดแปดเออเอาพ่อละ ให้หลายหลายมันหลาย
อันนี้ศูนย์สี่เนาะ
งวดที่ผ่านมาเขาใหายจะคู่ของอาจารย์
งวดที่ผ่านมาให้หนึ่งสี่เก้า ให้ศูนย์สี่ ให้หนึ่งสี่เก้าศูนย์สี่เก้าครับ สี่เจ็ดสอง
จ้ามีสาม
มันออก
มันออก
สามเจ็ดสอง
ชุด
สามเจ็ดสอง เลขสองตัวแต่ไป เน้นใส่อันเลขล่างที่หาสอง
อืม
เจ็ดสองเก้าสองมันไปออก
ค่ะ
แล่นขึ้นบน
ก็บ่เป็นหยังดอกเพิ่นซื้อฉลาดอยู่แล้วล่ะไอ้
เนี่ย เออ
อืม
ผู้เพิ่นซื้อน่ะ
แต่ว่า
บาทนี้สิบ่เน้นคือเก่าแล้วบ่อันบ่บังคับเน้นเออมัน
บ่ต้องเน้นจ้า
พอว่างวดวันหนึ่งเน้นเน้นล่างเนาะแต่มันออกบนเนาะก็ว่าเป็นหยัง
สิ เออ เน้นล่างมันออกบน แต่ว่าเลขสามตัวมันไปพาดอยู่หลักสี่
อืม
ธรรมดาเลขสามตัวมัน มันเป็นสามเจ็ดหนึ่งเจ็ดหนึ่งมันออกแล้วมันสิเป็นเจ็ดสองก็ว่าอยู่มันเลยเป็นเจ็ดสองไปเลย
หลักร้อยผิดเนาะบางหันเนาะ
อืม
สามเจ็ดสอง
ปิดหลักร้อยปิดแต้มหนึ่ง
งวดบางหัน
มันใจสุดๆคือศูนย์สี่กับศูนย์ห้าบ่ครับอาจารย์
ศูนย์สี่กับศูนย์ห้า
อาจารย์ปานี่
อ่านั่นก็
ฟันเลยมันบ่ครับ
ฟันรถ อ่า
กำลังถามอาจารย์อยู่จอดรถ
ฟัน ฟันรถ บ่ผิดหวังงวดเนี่ย คิดว่าที่บ่ผิดหวังเพราะว่ามันได้ปล่อยออกไปแล้วได้สองหม่องแล้ว
นี่
อืม
อืม
เมื่อวานนี่ก็ปล่อย
เพิ่นฝันดีบ่ เพิ่นว่าเพิ่นฝันดีบ่ปล่อยออกไปแล้วเพิ่นเสียง
ใจ บ่ท่านได้โทรถามแล้วของอยู่ไกลกันเนาะ
อ๋อ
อยู่ตำบลตะแบงคุณแม่
อืม
นี่ละเลขนี่
โชว์เลยครับ
เดี๋ยวให้ให้
โชว์เลยค่ะ
พับพับพับเนี่ยอาจารย์
อาจารย์ เออให้อาจารย์เออนั่นแหละให้อาจารย์ถือให้ก็ได้
เออ
เลขประจำงวดวันที่หนึ่งหกสี่ ต่ออาจารย์ปานี่ เลขบนล่าง เก้าศูนย์ห้ามาตัว จับคู่ สามตัวห้าหกสี่ แล้วก็ซับเอาห้าหกสี่นี่ แล้วก็สองตัว ศูนย์สี่ศูนย์ห้า ศูนย์หก ห้าสองสี่เก้า หกหนึ่งแปดศูนย์เจ็ดศูนย์นี่ทั้งหมด
ผู้ใดเรียกอาจารย์นั่น ป่านี่บ่ เรียกอาจารย์ปา
ครับ
เป็นแปดมีทั้งหมดแปดคู่
นี่ค่ะ นิ่งๆนี่ค่ะ
แปดคู่นี่ให้เน้น
อืม
ตัวขีดเส้นใต้แม่นบ่ค่ะพ่อ
ศูนย์ห้ากับศูนย์สี่เน้นศูนย์สี่หลายกว่าศูนย์ห้าแต่ว่า
ศูนย์เนี่ยรับประกันล้านเปอร์เซ็นต์มันวะครับ
รับประกันล้านเปอร์เซ็นต์ศูนย์มาแน่นอน
ศูนย์มาเด้อพี่น้องครับ
เดี๋ยวนะ
ศูนย์มาล้านเปอร์เซ็นต์
ศูนย์มาแน่นอน
มาแน่นอน
มาสั่นค่ะเอาเอาเข้าไป
คือผู้ใดผู้ใดมีเลขในใจนะครับ
อ่า
พ่อเอามือเอามือ
ออกมาใส่
เฝ้าเฝ้าไปซื้อ
เออ
บอกกับเจ้าเฝ้าไปซื้อผู้ใดเพิ่น
โอ้ เดี๋ยวบ่เห็น
โทษเด้อค่ะ
หาซื้อลอตเตอรี่ไว้
เจ้าไปกัน
เจ้าเอาขาเขาอีก
ก็ซื้อไปซื้อลอตเตอรี่ไว้
ค่ะ
ใต้ดินก็ซื้อไปรถบ่ห้ามเนาะ
ครับ
เป่าไปซื้อเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นสิอ่านก่อนว่าสั่นอีพอเราว่า
เออ อ่า เพิ่นเดี๋ยวอ่านก่อน
อาจารย์บ่ได้เน้นบนเน้นล่างมันบ่ครับบาดนี้
ขานั่นแม่จ้อมเขา
บ่เอาร่วมมาเลยเสมอกันรถ
เสมอแล้วเนาะ เอาถ้าพี่น้องท่านใดนะครับ
เพราะว่าให้มันลง
ได้อยู่
มักชอบในส่วนบน
อืม
บ่นั่น
ก็เน้นบน มักชอบในส่วนส่วนล่างก็เน้นล่างเด้อ แต่ว่าอาจารย์แล้วก็ว่า
อืม
ให้เล่นเสมอดีกว่าว่าซั่น
มาเล่นเสมอดีกว่า
ครับ ว่า
บ่ฮักเพียงเนาะ
อ่า
บนล่างท่อกันรถ
นี่ล่ะ
ศูนย์มาล้านเปอร์เซ็นต์แล้วว่านะครับ
ศูนย์มาล้านเปอร์เซ็นต์
คนหลายตัวดอก
เอาเอาเข้าใส่
ให้กลับบ่พ่อกลับบ่เล็ก
กลับดีกว่ากลับกลับไว้เพราะว่าคันบ่กลับนี่มันก็
ค่ะ
ตัวกลับก็คือมี ศูนย์สี่
อืม
ศูนย์ห้าเนี่ยก็กลับช่วงนั้นก็
บ่
บ่กลับก็ได้ตรงไปเลย
โอ้จ้าจ้า
ถ้ามันมาแปดศูนย์กับเจ็ดศูนย์นี่นี่ ถ้ามันมานี่นี่เพราะว่ามันเลขติดศูนย์อยู่แล้ว
ครับ
ศูนย์นี่รับประกันล้านเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วที่ครับ
ศูนย์รับประกันล้านเปอร์เซ็นต์
งวดที่แล้วอาจารย์ปานี่รับประกันตัวใดครับ
เจ็ดสองได้รับประกันสองสามเก้ามาตัว
ค่ะ
อ๋อครับ
มันมาทั้งล่างทั้งบนมาเนี่ย
เรารับประกันล้านเปอร์เซ็นต์
สองกับสาม
ครับ
คือกันงวดบางหัน
รับประกันล้านเปอร์เซ็นต์มันก็มาของมันนี่หลีสองกับสาม
งวดนี้มีมีเก้ามีศูนย์มีหารบ่ครับ
มีเก้ามีศูนย์มีห้า
อืมที่เลขเลขหลักเนาะ
มีเลขหลัก
เลขหลักเลขเด่น พี่น้องจะวิ่งก็วิ่งนะครับเก้ากับศูนย์กับห้า
อ่า ถ้าคิดว่า ถ้าบ่บ่ถึกใจก็เอาตัวนี้ไปจับคู่ตัวอื่นได้
ครับ
โอ้บ่สงวนลิขสิทธิ์บ่ครับ
ตัวเลขวิ่ง ครับบ่สงวนจับได้เลย มักตัวใดจับเอาจับใส่ต้องมีแน่นอน
ครับ ครับ
พี่น้องได้ได้รักใดมาเนาะจ้า
อ่า อ่า ยังก็
<coughs> ถ้าได้หลักใดมามีหลักใดมามาเอาใส่เลขคุณพ่อเลขเด่นคุณพ่อนี่
ถ้าข้าเจ้าได้มาเนี่ยเอาจับใส่เก้าศูนย์ห้ามาตัวนี่จับใส่สามตัวนี่
ค่ะ
มาแน่นอน
ถ้ามันมาคันคันมันมีบ่มีตัวจับมันโอ้มันมีตัวนี้ก็ใส่ตัวนี้คือเก่า
ครับ
อืม
เพราะว่าถ้าจับให้มันเป็นหางวาวมันก็ยาว
ครับ
เขาต้องเลือกว่าเขาสิ เรียกวันจันทร์นี่มันมาตัวใดแดจังสินะเขาก็ต้องคำนวณ
อืม
เบิ่งว่า เลขเนี่ย ที่เพิ่นให้มาเนี่ยเก้าศูนย์ห้ามาตัวเนี่ย เอาจับหลักใดเป็นไว้ก้อนเก่าจับหลักศูนย์ไว้ก้อนนะ เป็นเกณฑ์
ครับ คือศูนย์นี่ยืนไว้
ศูนย์นี่ยืนเลย
เอาพี่
อืม
อืมบ่พลาด
น้องฟังเบิ่งคักๆเด้อครับ
ถ้าหากว่ามันพลาดงวดนี้งวดหน้าบ่มาก็ได้
อาจารย์ปะ <laughs>
เอาอีหลี
มาคือเก่าล่ะค่ะพ่อ
มาคือเก่าแล้วเพราะว่า
พอแล้ว
แต่ตัวเดียวก็ยังมาอยู่ที
ค่ะ
มันเป็นของธรรมดาดอกอาจารย์
เออมันก็ธรรมดา
เออ
ครับ
นี่
มี
อาจารย์
มัน
เข่ามี
นิ่งๆนะครับเออนิ่งๆนิ่งๆนิ่งๆครับ
จับจับนิ่งๆให้นะคะขอบคุณค่ะ
มีเข้ามีหลุดนะครับ
อืมครับให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งชัดๆครับ
ให้ไปแล้ว
ตัวเลขของอาจารย์ปานี่ครับ รับประกัน
งวดก้อน งวดก้อนให้ บ้านหยังก็บ้านนั้นตำบลสะแบงให้เจ็ดสองตัวเดียว
อืมครับผม
ถ้าเขาของเพื่อน เจ็ดสองเพื่อนก็ซื้อบนล่างเลย บ่ได้บอกว่า บนล่างนี่บอกเพื่อนเจ็ดสองให้เจ้าซื้อบนล่างรถเพื่อนก็ได้ของเพื่อนอยู่
ครับผม
ค่ะ
แต่ว่างวดนี้ให้ร่วมไปเลยบ่บอกบนบอกล่าง
<laughs> ให้พี่น้องไปซื้อเอา
ให้พี่น้องซื้อเอารถ
แต่อาจารย์เพิ่นมั่นใจ
อ่า อ่า
ศูนย์มาแรงเนาะค่ะ
ศูนย์มาแห้ง
สามตัวงวดก้อนงวดก้อนให้คุณสามตัวเขาได้เนาะก้อนเจ็ดสองเนาะ
งวดก่อนมันสามเจ็ดเก้า
ครับ
งวดก่อน
ขอบขอบคุณคุณพ่อหลายๆจ้า
ค่ะก็ขอขอบคุณอาจารย์ปานี่เนาะค่ะที่แบ่งปันตัวเลขแนวทางในงวดวัน ที่หนึ่งพฤศจิกายนที่จะถึงนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับ
ขอบคุณ
ค่ะโชค
ขอบคุณครับ
ครับ
ดีขอบคุณค่ะ
ครับเอา
นี่แหละครับท่านผู้ชมก็คือตัวเลขแนวทางของอาจารย์ปานี่ครับเลขวิ่งเพิ่นเพิ่นก็ให้มา มีเก้ามีศูนย์มีห้าครับ รับประกันศูนย์ล้านเปอร์เซ็นต์ครับพี่น้องสำหรับงวดนี้สามตัว ว่างมาชุดเดียวครับ ห้าหกสี่ครับ เลขสองตัวก็มีศูนย์หก หกหนึ่งศูนย์สี่ห้าสองแปดศูนย์ ศูนย์ห้า สี่เก้าเจ็ดศูนย์ครับเน้นให้คือศูนย์สี่กับศูนย์ห้าครับพี่น้องครับ เน้นเน้นศูนย์ห้ากับศูนย์สี่ครับเอาให้พี่น้องไปวิเคราะห์เบิ่งด้วยครับเด้อผิดถูกก็อย่าว่ากันครับทางช่องก็ให้ไว้ เพราะเป็นแนวทางเท่านั้นครับ ขอบคุณพี่น้องทุกผู้ทุกคนครับที่เขามารับชมรับฟังครับ สำหรับงวดนี้ก็ขอให้พี่ให้น้องเฮาโชคดีกันทุกผู้ทุกคนครับ หลังจากออกพรรษาแล้วเนาะครับ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมฝาก Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่ได้พลาดจากรายการดีๆของทางช่องขอบคุณครับสวัสดีครับ